การเล่นเพลงพื้นบ้านเก่าแก่ของชาวเลยประเภทหนึ่ง เรียกชื่อว่าแมงตับเต่า คนทั่วไปรู้จักกันในนาม หมอลำไทยเลย ปัจจุบันเป็นสิ่งหาชมได้ยาก ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นผู้เล่นผู้ชม เหลืออยู่บางหมู่บ้านเท่านั้น การเล่นแมงตับเต่า มักเป็นผู้เคยบวชเรียนมาก่อน เพราะสามารถอ่านทำนองหนังสือที่เรียกว่า โอหนังสือนำมาร้องโต้ตอบตามท้องเรื่อง ซึ่งเป็นวรรณกรรมคำสอนแฝงคติธรรมได้ดี เช่น เรื่องท้าวกาลเกต ท้าวโสวัต นางแตงอ่อน จำปาสีต้น ท้าวสุริวงศ์ และท้าวลิ้นก่าน สิ่งที่ทำให้เพลงพื้นบ้านอีสานนี้ถูกอกถูกใจผู้ชมเป็นพิเศษ เห็นจะได้แก่มุกตลกของผู้แสดง นับตั้งแต่โหมโรงที่เรียกว่าระบำเปิดฉาก ซึ่งผู้แสดงนุ่งห่มเสื้อผ้าผิดๆถูกๆ แต่งหน้าเลอะเทอะ ออกมาเต้นระบำด้วยกริยาท่าทางสนุกสนานชวนหัว เครื่องดนตรีประกอบการเล่นแมงตับเต่า ประกอบด้วยระนาด แคน ซอไม้ไผ่ กลองและฉิ่ง ทำนองที่เล่นอาศัยเทียบเสียงของผู้เล่นแต่ละคนว่าขึ้นเสียงสูงต่ำมากน้อยเพียงใด